นเล็ดยืดมือสิโอ้ย <laughs> มันงามมากร้อยแปดสิบต่อไปอีกโอ้ห้าสิบเซน สองเมตรค่ะสองเมตรกว่าๆเลยนะคะข้าวโพดอะไรจะงามขนาดนี้ทุกท่านไปดูกันค่ะนเล็ดมีเคล็ดลับยังไงสวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะพาทุกท่านมาดูความงอกงามของข้าวโพดนะคะข้าวโพดนเล็ดค่ะทุกท่าน นะคะแหม่มเคยทำคลิปข้าวโพดสวนนี้เนี่ยนะคะครั้งสองครั้งแล้วนะคะ ตั้งแต่วันกลบร่องข้าวโพดนะคะใส่ปุ๋ยกลบร่องเนี่ยค่ะวันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตความงอกงามค่ะนู่นค่ะเจ้าของสวนทำไรอ่ะนเล็ด
อ๋อ
อันนี้คืออะไรคะ
แต่งข้าวโพดครับ อันนี้ฝัก
แต่ง
ฝักมันไม่สมบูรณ์ครับ
แต่งข้าวโพด
มันเป็นสองฝักเอาไว้ฝักเดียวครับ
อ๋ออุ้ยมันโตมากเลยนะคะน่ะ
มันก็จะแย่งกันทำให้ต้นหนึ่งมันจะไม่สมบูรณ์
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเม็ดอยู่
คอเดอร์คอเดอร์
ก็มีเม็ดอยู่
อ๋อดูสิคะทุกท่านเนี่ยต้องต้องตัดใจเอาออกนะคะ
ครับ
อือฮึเคล็ดลับเทคนิคใช่ไหมคะนเล็ด
ใช่ครับ
ทำให้มันเป็นผลดีกับข้าวโพดเราอย่างไงคะแบบนี้นี่
มันเม็ดมันจะขึ้นขึ้นเต็มครับ เต็มเต็มฝักครับ
ค่ะ
ถ้าเอาไว้เอาไว้เอาไว้เยอะสองฝักนี้
อืม
ฝักหนึ่งก็จะเต็มอีกฝักหนึ่งก็จะไม่เต็มก็
ฟันหลอนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ มันมันมันเม็ดมันไม่สุดไม่สุดอ่า
อ๋อ ไม่สุดไม่
ไม่สุดฝักครับมันจะอยู่ประมาณนี้
อ๋ออ๋อค่ะ
ถ้าเกิดเราเอาไว้ฝักเดียวมันก็จะสุด
อ๋อค่ะ
เม็ดมันจะตึง
อ๋อทำให้ข้าวโพดมันอันปลายมันเหลือนั่นใช่ไหมคะ
สมบูรณ์นี่ ใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเพิ่งทราบเพิ่งทราบเพิ่งรู้กันค่ะทุกท่าน
มันก็เสียดายอยู่แต่ว่ามันก็ต้องทำใจ
นะคะข้าวโพดไร่ข้าวโพดสวนข้าวโพดคุณภาพนะคะทุกท่านเนี่ยนะคะทุกทุกต้นเนี่ยจะเอาไว้เพียงแค่ฝักเดียวเท่านั้นค่ะแล้วฝักก็จะใหญ่มากนะคะข้าวโพดนเล็ดเนี่ยฝักใหญ่มากสมบูรณ์มากค่ะหักออกหมดเลยนะคะทุกท่านเนี่ย นะคะอันนี้ก็มีสองนะคะหักออกหนึ่งเหลือหนึ่งเท่านั้นเองนานแค่ไหนนเล็ดนี่จะเก็บได้กินได้เนี่ย
น่าจะประมาณสิบวันครับ
อีกสิบวันนะคะทุกท่านใครสนใจอยากกินข้าวโพดสวีทไวท์ไวโอเลตนะคะขาวแซมม่วงค่ะงามมากค่ะทุกท่านดูสิคะขนาดว่าเนี่ยงามแล้วนเล็ดยังบอกว่ามีงามกว่านี้อีกไปดูกันค่ะงามขนาดไหน
ใหญ่จริง
ร้านไหนคะ โอ้โหทุกท่าน โอ้โหอีกสิบวันมันจะโตขนาดไหนนี่นเล็ด
น่าจะขยายได้อีก
โอ้โห
ขยายได้อีกอ่า อีกอีกอีกครึ่งตัวของมันนะครับ
อีกอีกอีกนะคะอีกเท่าหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อีกเท่าหนึ่ง
น่าจะใหญ่กว่านี้อยู่
เคล็ดลับนเล็ดบอกหน่อย ทำไมมันถึงได้ฝักใหญ่ขนาดนี้
ก็ มันอยู่มันที่ระยะการปลูกครับถ้าเกิดถ้าเกิดเราปลูกปลูกถี่มากนี่ต้นมันจะเล็กครับ
ระยะการปลูก อ๋อปลูกทีปุ๊บ
ต้นมันเล็กก็ต้นเล็กฝักมันก็จะเล็กตามไปด้วย
อ๋อปลูกทีปลูกต้นคู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้นคู่หมายความว่ามันติดกันอย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยต้นหนึ่งขึ้นมาสองชิดกันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ห่างแล้วนะคะแยกอันนี้ต้นแยกค่ะ
ใช่ครับต้นต้นชิดกัน ครับ อ่าระหว่าง
ต้นแยกแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมระหว่างระหว่างหลุมก็แยกกันหน่อยแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างระหว่างต้นนะครับ
อืมระหว่างช่วงด้วยนะคะ
ระหว่าง ครับ
ประมาณฟุตหนึ่งเลยค่ะทุกท่านเนี่ย
ครับ สี่สิบเซน ได้ประมาณนี้ยิ่งดี
อืม โอ้ยงามมากทุกท่าน
ถ้าถ้ามันปลูกปลูกชิดกันไปแล้วฝักมันเล็กมันโอ้ต้นมันเล็ก
ต้นเล็กฝักก็เล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะ ต้องใส่ใจ
ถ้าต้น ถ้าต้นใหญ่ก็ฝักใหญ่อย่างอย่างเงี้ยฮะต้นมันก็จะใหญ่แล้วฝักมันก็จะใหญ่
อื ม ค่ะ
แล้วก็จะแต่งอีกอยู่ครับเราเราต้องมาแต่งใบอีก
แต่งใบอีกใช่ไหมคะ ต้องมีเคล็ดลับต่อไปอีกทุกท่าน แต่งใบค่ะ อันนี้ยิ่งโอ้โหงามไปใหญ่นะคะ อีกอีกอีกรุ่นหนึ่งค่ะ อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
อันนี้อันนี้ต้นเดี่ยวครับ
ต้นเดี่ยวเลยนะคะไม่คู่แถวละเดี่ยว
ครับ ครับ
แถวละเดี่ยวไม่แถวคู่แล้วนะคะ อันนี้น่าจะนุ่นเลยนักแข้งแน่นอนเลย
อยากได้แบบนั้นเลยครับ
<laughs> หลายเหตุหลายปัจจัยนะคะ ทุกท่านที่ทำให้ข้าวโพดได้สวยงามขนาดนี้นะคะ ขึ้นน้ำต้องได้นะคะ ใส่ปุ๋ยให้ทันระยะเวลาของเขานะคะ เนี่ยกำลังขึ้นน้ำอยู่ค่ะ ตัดใจหักข้าวโพดฝักที่สองทิ้งนะคะ ฝักล่างทิ้ง ให้ความสมบูรณ์อาหารต่างๆเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงฝักฝักเดียวเท่านั้นนะคะ ได้ฝักใหญ่เบ้งเลยค่ะ ถ้าในเมืองหรือในในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ฝักละยี่สิบบาทเลยนะคะเนี่ย แต่ขายที่สวนนะตอนนี้ก็เพียงแค่ฝักละห้าบาทหรือหกบาทเท่านั้นเอง นะคะ ใส่ปุ๋ยให้ได้ ใส่น้ำให้ได้ หักข้าวโพดออกนะคะ นะคะ แล้วก็ดูแมลงให้ดีนะคะ ดูสิคะทุกท่าน มันสูงมากเลยนะคะ ขนาดนาเล็ดร้อยแปดสิบเนี่ยข้าวโพดเนี่ยสูงกว่านั้นอีกนะคะ โอ้โห ไม่คิดเลยว่าข้าวโพดจะสูงมากขนาดนี้ จะงามได้ขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ พาทุกท่านมาอัปเดตมาชมนะคะข้าวโพดสวนนาเล็กนะคะ ถามว่าฉีดยาบ้างไหมฉีดค่ะทุกท่านนะคะ แต่ฉีดได้ในระยะเวลาที่ ปลอดภัยค่ะนะคะ ถึงช่วงระยะเวลาใกล้เก็บเกี่ยว เราจะไม่ฉีดยาเลยนะคะข้าวโพดเนี่ยถ้าเอาเขาได้เอาเขาทัน ตั้งแต่เดือนแรก สามสิบ วันแรกเนี่ยก็จะไม่มีแมลงหรือโรครบกวนเลยค่ะ เราก็ดู ดูในเรื่องอื่นๆไปเช่นน้ำหรือปุ๋ยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะนู่นเจ้าของสวนนะคะ ให้น้ำตามร่องค่ะ ปล่อยลงร่องเลยทีเดียว เอาละค่ะ แหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ